เราเวลาภาวนาปุ๊บอะ ใช้อารมณ์แนวตั้งเป็นหลักเลยนะให้มันตั้งเหมือนเสาอนุสาวรีย์ชัยเลย ตั้ง ในกรุงเทพอ่ะให้มันตั้งเหมือนอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเลยล่ะตั้งไว้งั้นแหละนะ เอาตาหูจมูกลิ้นกายแล้วใจด้วยเอาทั้งหมดเลยนะเอาทั้งหมดเลยนะ ให้มันตั้งอยู่หมายความว่า เรารู้สึกตัวทั่วพร้อมเลย รู้สึกตัวทั่วพร้อม ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย แล้วปล่อย ให้ความคิดหรือปล่อยให้อารมณ์ต่างๆเนี่ยมันไหลผ่านเราไปเลย ไหลผ่านเราไปเลย เข้าใจคำว่าปล่อยไหม โอเคมาเลยมันจะมาแบบไหนปล่อยมันมาให้มันมาเลย แล้วดูมันให้มันมาเราตั้งอยู่ตรงนี้แหละแล้วเดี๋ยวเราจะเห็นการเกิดดับเองมันมีสองอย่างการไปดูการเกิดดับที่เราไปดูการเกิดดับเนี่ยก็เป็นอย่างหนึ่ง เช่นวิ่งไปดูเสียงไปดูรูปไปดูกลิ่นไปดูรสไปดูสัมผัสไปดูความคิดนึกมันเกิดดับอันนี้การหนึ่ง ที่เราวิ่งที่เราจะพยายามจะไปค้นหามัน ค้นหาตอนนี้ใจเกิดขึ้นแล้วตอนนี้เสียงเกิดที่หูขึ้นแล้วรูปมาที่ตาเกิดขึ้นแล้ว อ้าวร่างกายเกิดขึ้นแล้วเนี่ยอันนี้ก็อันหนึ่ง แต่เราตั้งอยู่นะตั้งอยู่เฉยๆนี่แหละ ตั้งอยู่นั่งอยู่เดินอยู่เดินอยู่อย่างเงี้ยอยู่ในเห็นถ้าเรานั่งอยู่ก็อยู่การนั่งสร้างจังหวะอยู่ก็เห็นการเกิดหายเกิดหายที่มันจะมาเกิดบนร่างกายเนี่ยทั้งหมดเลย เกิดบนตาอ้าวมีอะไรมาเกิดบนหูมีเสียงมาหายไปมีเสียงมาหายไปมีเสียงมาหายไป เกิดบนตาก็มีรูปมาหายไปมีรูปมาหายไปมีรูปมาหายไป เกิดทางใจก็มีความคิดบ้างอารมณ์บ้างมาแล้วก็หายไปมาหายไปมีความง่วงมาแล้วก็หายไป พยายามตั้งมั่น ตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบันตั้งมั่นอยู่กับฐานกายเนี่ยตั้งมั่นอยู่กับตัวอายตนะทั้งหก ตัวรับ รับตัวรับตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ใจเนี่ยเป็นตัวรับ ตั้งมั่นอยู่กับตัวรับ คอยสังเกตตัวรับว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นแล้วหายไปเฉยๆอย่าไปสังเกตสิ่งที่มาเกิดขึ้น นึกดีๆนะ ตาหูจมูกลิ้นกายเหมือนจาน ที่มันตั้งอยู่อย่างนี้แหละ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสแล้วก็คิดนึกกันเป็นเหมือนอารมณ์จรมาจรไปจรมาจรไปจรมาจรไป แล้วก็ตั้งโดอยู่นี่แหละ แนวตั้ง ตั้งรับเลย แล้วดูไอ้แนวนอนอ่ะไอ้แนวนอนอ่ะไอ้ภาวะที่มันมาแล้วไปมาแล้วไปเป็นแนวนอนหมดเลยเนอะ เราจะเป็นเสียงเป็นอะไรก็ช่างนะมันเป็นแนวนอนหมดเลยนะ มันมาหายมาหายมาหายเป็นขณะ ตั้งจิตไว้อย่างนี้นะ พยายามปรับให้เป็นแนวตั้งไว้นะฉันตั้งใจอยู่ตรงนี้แหละ อยู่กับ ร่างกายนี่แหละแล้วก็พร้อมๆกับอายตนะทั้งหก ดูนะเรานั่งตั้งจังหวะอย่างเงี้ย ดูนะเดี๋ยวเสียงมาหายไปเองมัน เดี๋ยวรูปมาหายไปเองมัน เดี๋ยวร่างกายมาเดี๋ยวเคลื่อนไหวมาแล้วก็หายไปเองมัน เคลื่อนไหวมันเกิดขึ้นแล้วหายไปเองมันเวลาสร้างจังหวะหรือเดินจงกรมเนี่ย พยายามรู้สึกให้มันเกิดก่อนนะ อย่าไปตั้งใจก่อนไม่งั้นแล้วมันเครียด มันเครียด ให้มันเกิดก่อน ผมยกมือไปก่อน ผมหายไปแล้วค่อยรู้ ผมหายไปแล้วค่อยรู้เนี่ย พอสร้างจังหวะเนี่ยให้มันหายไปแล้วค่อยรู้ พอหายไปแล้วค่อยรู้ทีนึง หายไปแล้วค่อยรู้ทีนึง หายไปแล้วค่อยรู้ทีนึงถ้าเดินเหมือนกันนะเดินไปก้าวหนึ่งหายไปแล้วค่อยรู้ทีหนึ่งเดินไปก้าวหนึ่งหายไปแล้วค่อยรู้ทีหนึ่งรู้ตามหลังอ่ะ รู้ตามหลัง ฉะนั้นดูนะเอาอายตนะทั้งหกเป็นแนวตั้ง เอาอารมณ์ทั้งหกเป็นแนวนอน แนวนอนดับ เร็วดับช้าดูมันไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ทำใจให้โอเคหมายความว่า ให้อ่อนโยนไม่ใช่อ่อนแอ ให้เข้มแข็งแต่ไม่ใช่แข็งกระด้าง อ่อนโยนนี่หมายความว่าอะไรเกิดขึ้นมาเรารับได้หมดเลยอ่อนโยน อ่อนโยนพร้อมที่จะรับรู้ ทั้งหมดเลย ถ้าอ่อนแอคือมันมาแบบไหนเราไปกับมันหมดไงอ่อนโยนหมายความว่ามาแล้วมันลู่ไปตามลมแต่ไม่หลุด เหมือนต้นไผ่อ่อนโยน แต่ไม่ใช่อ่อนแอ เข้มแข็งเหมือนกันนะ ตั้งมั่นอยู่อย่างนี้แหละแต่ไม่ใช่แข็งกระด้าง ไม่ใช่ตั้งมั่นเพื่อจะกำจัดอะไรตั้งมั่นเพื่อฆ่าอะไร ตั้งมั่นเพื่ออะไรทำลายอะไรทั้งสิ้นเนี่ย เราตั้งมั่นเพื่อแค่รู้เขารู้ว่าเขามาแล้วไปเท่านั้นเองปล่อยให้มันไหลผ่านเราไปเรื่อยๆนะปล่อยให้อารมณ์ไหลผ่านอายตนะเราไป อยู่ตลอดเวลา แล้วก็ทำใจให้โอเคอ่ะโอเคกับมันทุกเรื่องง่วงมาก็โอเคดูซิว่าง่วงมันเกิดหายยังไง นะ หัดแบบเนี้ย เพื่อจะให้มันมีประสบการณ์ในการเรียนรู้ ประเด็นแรกที่ท่านว่านิวรณ์ที่อาจารย์เทนว่านิวรณ์ถ้าเราไม่ได้เรียนรู้มันมันจะไม่มีประสบการณ์ในการเรียนรู้ ถ้าเราไปเป็นเหมือนเก่าอ่ะอารมณ์เกิดกี่ทีกี่ทีเราก็ไปเสพมันจนมันจบแต่เราก็ไม่ได้รู้เรื่อง ไม่ได้เรียนรู้ว่าเขามายังไง แล้วก็หายไปแบบไหน แต่ตอนเนี้ยเราขอให้เรียนรู้แค่เรื่องนี้พอเรื่องที่เขาเกิดแล้วหายเกิดแล้วหายเกิดแล้วหายเอาแค่นี้ก่อน เอาเรียนรู้เรื่องแค่นี้ก่อนนะทุกเรื่องเลย เอาเรียนรู้การเกิดหายเกิดหายของทุกเรื่องเลยนะ โดยใช้อายตนะทั้งหกเป็นแนวตั้ง แล้วปล่อยให้รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสแล้วก็ความคิดนึก อะไรต่างๆที่เป็นแนวนอนนะเกิดหายเกิดหายเรียนรู้ทุกเรื่องเห็นการเกิดหายไปก่อน ก่อนที่จะเรียนรู้ละเอียดกว่านั้นน่ะ แล้วก็คอยดักมีสติระลึกถึงเป้าหมายชัดๆว่าเราจะฝึกตัวรับรู้สังเกตเห็นมาเรียนรู้การเกิดหายนะแล้วมีสมาธิติดตามภาวะการเกิดหายเกิดหายเกิดหายอยู่ตลอดเวลานะ เล่นๆสบายๆแล้วปล่อยให้เขาทำขึ้นมาเองนะอย่าไปทำรู้อย่าไปทำตัวรู้ขึ้นมาแต่ปล่อยให้เขาเกิดก่อนแล้วก็รู้ปล่อยให้เรื่องราวเขาเกิดก่อนแล้วก็รู้มา พอเข้าใจนะ
อาจารย์ขออีกรอบได้ไหมจ๊ะคะคือ ตามที่โยมเข้าใจเมื่อสักครู่อะค่ะก็คือเราแค่ ดูอายตนะทางกายแค่นั้นใช่ไหมเจ้าคะ
รู้ที่กายทั้งหมดเลยตั้งมั่นอยู่ที่กายเนี่ยเดี๋ยวตาก็อยู่ที่กายหูก็อยู่ที่กายจมูกลิ้นกายใจอยู่ที่กายหมดเลย การอยู่ที่กายแล้วก็รู้ไปทั้งหมดที่กายนี่แหละอ๋อเดี๋ยวหูทำงานรู้แล้วก็เสียงก็หายไป ตาทำงานรู้หายไปก็ตั้งมั่นอยู่ที่กายนี่แหละ
ค่ะเจ้าค่ะที่กายอย่างเดียวนะเจ้าค่ะการบ้านตอนนี้
ที่กายทั้งหมดเลยแล้วมันจะได้อายตนะทั้งหกมาเสร็จเลย มันจะอยู่พร้อมกันเลยเดี๋ยวบางทีมันมาที่ใจมันมาทางใจแล้วก็เห็น มัน เห็นมันเป็นเรื่องอื่นที่ไม่ใช่กายอ่ะที่มันออกไปนอกจากกายแล้วเราก็จะเห็น เช่นเราตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบันใช่ไหมตั้งมั่นอยู่กับปัจจุบันคือเมื่ออยู่ที่กายปุ๊บจะมีพื้นที่แห่งปัจจุบันเกิดขึ้นอยู่ ตามมาเลย พื้นที่แค่เดี๋ยวนี้ขณะนี้ตามมา แล้วเดี๋ยวก็จะเห็นเรื่องหลอกอ่ะเรื่องหลอกโผล่มาอ๋อเป็นเรื่องอดีตอนาคตแล้วก็หายไปมาแล้วหายไป
ก็คือแต่เราก็กลับมากันบ้านเราก็คือเราก็กลับมาอยู่ที่กายเหมือนเดิมมันจะไปไหนก็ช่างมันแล้วก็กลับมาก็คือให้เรายึดอยู่แค่ที่อายตนะทางกายใช่ไหมถูกไหมเจ้าคะ
ตั้งมั่น ตั้งมั่นตั้งมั่นอยู่ที่กายให้มั่นคงก็แล้วกันแต่ก็ไม่ได้ห้ามอันอื่นนะ ไม่ได้ห้ามอันอื่นเอาง่ายๆแค่นี้แหละ